6 7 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 จบเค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 พอใจยัง พอใจแล้วหรือยัง เฮ้อสรรหาเนาะสรรหาเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย <laughs> ในวันก่อนนะครับก็มีน้องออฟเนาะเขาเอาตัวละครมาให้แบบโหดูดิโคตรเยอะให้เหมือนน้องแม่งเลิกเล่นนะดูดิแต่ละตัว เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเราจะมาไล่รีวิวแต่ละตัวไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ map นี้เนาะวันที่ 20 จะมีการอัปเดตนะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีการบิดหรือเปล่าเนาะส่วนวันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้า Dragon Titan Drillman แล้วกัน ตัวนี้นี่เป็นตัวละครหนึ่งที่ดีไซน์ตัวละครไม่ว่าจะทำ map ไหนก็ตามนะครับทำออกมาดีแทบทุก map เลย คือเรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลยดีกว่า ขึ้นชื่อว่ามังกรก็จะเป็น 6776 เสมอหลอก ขึ้นชื่อว่ามังกรก็มักจะเท่เสมอนะครับ skill ที่1เมื่อศัตรูอยู่ระยะใกล้ๆนะครับจะทำการโจมตีแรงขึ้น 10 เท่า แล้วก็ stun 5 วิ ซึ่งจะทำทุก 6 วินาที skill ที่2เนี่ยจะเป็นการพ่นไฟทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ skill สุดท้ายจะเป็น skill กดใช้ Draconic Fury เป็นการปล่อยเสาไฟลงมาที่พื้นดินนะครับแล้วก็คงอยู่ 30 วินาทีศัตรูที่เดินผ่านเนี่ยก็จะติดสถานะไฟไหม้ด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่หลายคนชอบพูดถึงเนาะ Samurai Cameraman หลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเก่งมากเลย เป็นตัวต้นเกมที่ดีมาก ซึ่งมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารีวิวในคลิปนี้นะครับ skill จะมี 3 skill เหมือนกัน skill แรกจะเป็นการที่ยิ่งโจมตีนะครับยิ่งตีเร็วขึ้น และตีแรงขึ้นด้วยทุกครั้งนะครับครั้งละ 0.5% สูงสุดถึง 100%ถ้าไม่โจมตี 2 วินาทีจะกลับมานับศูนย์ใหม่ skill ที่ 2 จะเป็น skill ที่ทุกครั้งที่ตัวละครนี้ level up เนี่ยจะตีแรงขึ้นนะครับ และ skill สุดท้ายเป็น skill กดใช้ทำการปล่อยพายุสร้างความเสียหาย 2 เท่าทำให้เดินช้าลง 50%นะครับก็คือ 0.5 เป็นเวลา 10 วินาที หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้เรารีวิวไป 2 ตัวเลยละกันนะครับ เอาจริงซามูไรพี่ดูมันก็ไม่ได้ดูเหมือนจะเก่งขนาดนั้นป่าวะ เดี๋ยวต้องลองต้องลองต้องลอง ไม่ลองไม่รู้เว้ย อ่ะ กดสุ่มก่อน เกลือๆเลย รู้สึกว่าวันที่ 20 ไม่ว่าจะเป็น map Skibidi Tower Defense แบบเนี้ย แล้วก็ Titan Tower Defense จะมีอัปเดตใช่ไหม มาดูดีกว่าว่าจะมีการเลื่อนเปล่า พี่ว่าอาจจะโดนบิดก็ได้นะ <laughs> ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ใครสนใจบริการ map ต่างๆ ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn บอนปะกิวไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ เริ่มจากวางเจ้าซามูไรซามูไรนะครับใช้เงินในการวาง 250 เอง นี่ ซับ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  damage Damage ดูไม่แรงมากนะ อาจจะเพราะว่าตัวนี้ใส่ Trial Sniper มาก็ได้ตีไกลขึ้น ถ้าสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่โจมตีจะมีเกจบนหัวเนาะนี่ stack สูงสุดถึง 100%ก็คือตีแรงขึ้นถึง 100%ก็ 2 เท่า แล้วก็ตีเร็วขึ้น 2 เท่าด้วยประมาณนี้นะครับ เอาจริงถ้าสมมติศัตรูเดินมาเรื่อยๆเนี่ยถือว่าโอเคนะ มันไม่ต้องเก็บ stack ใหม่ใช่ปะล่ะ ดูดิ สับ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 เร็วขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ skill พายุก็จะเป็นการฟันเพื่อสร้าง slow ศัตรู damage แรงขึ้น 2 เท่าจาก damage ตัวละครนะครับ อันนี้เลเวล4และ damage 4,000 อย่างเกรดเต็ม 100%ก็จะเป็น 8,000 เนาะ cooldown ก็หารไปอีกครึ่งหนึ่งเลย ก็ดีนะ เอาจริงก็ดี อ่ะทีนี้น่าจะวางได้หลายตัวหรือเปล่า โอ้สามารถวางได้แค่ 4 ตัวละครเท่านั้นนะครับ เอ้ยแต่ 4 ตัวละครต้นเกมก็โหดแล้ว ซึ่งเอาจริงถ้าเทียบเนี่ยมันใช้เงินในการวาง 210 ใช่ไหมถือว่าเป็นต้นเกมที่ดีเลยนะ ตัวหนึ่งเลย แต่ถ้าถามพี่ พี่ก็รู้สึกว่าถ้าเรามีเงิน 1,000 แต่แรกอะวางบิ๊กบัตดีกว่าวะ <laughs> บิ๊กบัตแม่งมันคือมันตีแล้วถอยหลังได้ไง แล้ว damage ไม่ได้แย่กว่าด้วย เอออัพขึ้นเลเวล5ใช้เงิน 5,000 damage เป็น 6,000 แล้วนะครับ อันนี้ถ้าสมมติ 100%ก็เป็น 12,000 เนาะ โอ้โห แล้วสมมติไอ้ cooldown ก็หารไปอีกอะหารไปจากเดิมอีกอะเร็วนะ เร็วมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองทยอยก่อนแล้วกัน เลเวลต่อไปน่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้ว ปาดด้วยพายุนี่แน่ นี่สร้างพายุศัตรูที่เดินผ่านจะโดน slow 50%เป็นเวลา 5 หรือ 6 วินั่นแหละ เอาจริงพี่แกก็โหดนะตัวเนี้ย <laughs> ก็โหดระดับหนึ่งอะแต่ถามว่าโอเคไหมพี่ว่าไปเล่นตัวละครสายสถานะอย่างบิ๊กบัตน่าจะ work กว่าว่ะ จริงๆนะเว้ย พี่ว่าตัวที่มีสถานะแม่งดีกว่า แต่ก็นั่นแหละมันใช้เงินเยอะกว่าเนาะสำหรับบิ๊กบัตอะอ่ะมาเรามาวางตัวละครโมเดลไม่ค่อยสวยนะ โมเดลมันแข็งๆว่ะ ส่วน damage level 1ก็แค่ 5,000 DPS 10,000 นะครับ ใช้ 15,000 ขึ้นเลเวล2มันพ่นไฟรัวๆเนาะแต่แปลกๆว่ะเลเวล2 damage 7,500เลเวล3ใช้ 20,000เลเวล3 damage 15,000 ระยะ 62.5 cooldown 0.27 นะครับ อันนี้คือรวม buff ตัวละครแล้วด้วย ซึ่งไอ้ passive skill เนี่ย Dragonic Might ถ้าศัตรูเดินมาระยะใกล้ๆทำ damage เท่ากับ 10x ก็คือ 10 เท่า แล้วก็ติด stun 5 วิด้วย ซึ่งตอนต้นเกมอาจจะไม่เห็นผลต้องรอ late game มั้งมั้งนะ เลเวล4 damage 20,000 นะครับ ระยะ 68.75 cooldown 0.25 นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินเยอะเดี๋ยวพี่ขอทำการสแปมตัวเงินก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าต้องการเงินแบบมากๆ ขึ้นเลเวล5ใช้ 50,000 damage นะครับ ก็กลายเป็น 25,000 ระยะ 75 cooldown 0.2 ก็ DPS 125,000 Trial ที่เราใช้เป็น sniper ก็คือตีไกลขึ้น ถ้าพูดจริงๆเนี่ย ถ้าไม่มี sniper แปลว่ามันตีแคบมากเลยนะ ระยะโจมตีถือว่าไม่ไกลเลยเมื่อเทียบกับตัวละครในยุคปัจจุบันเนาะ ส่วนดีไซน์ก็ต้องพูดตรงๆว่าดีไซน์ตัวละครมันแข็งๆอะดูดิ แม่งเหมือนดินน้ำมัน แล้วก็มีเอฟเฟกต์ปล่อยไฟบางๆอะ ผิดคาดอะผิดหวังผิดหวัง นึกว่าจะแบบสวยกว่านี้ อ่ะ skill นะครับ พอเรากดปุ๊บพื้นเนี่ยก็จะเป็นไฟแดงๆนะครับ ซึ่งจริงๆในคำอธิบายมันบอกว่าเป็นเสา pillar ก็คือเสาไฟเว้ย แต่ในความเป็นจริงมันคือเหมือนปล่อยไฟไปรอบๆ แล้วศัตรูที่เดินผ่านก็จะโดนสถานะติดไฟด้วย มี damage เบาๆอะไรเงี้ยแหละ แต่ถามว่าแรงไหมพี่ว่าเบาอะเอาง่ายๆคือทุกอย่างมันเบาไปหมดเลย แล้วก็ passive ที่บอกว่าต่อย damage 10 เท่า ยังไม่เห็น <laughs> 10 เท่าบวก stun เนี่ยยังไม่เห็นนะครับ น่าจะ bug หรือเปล่า พอเท่าที่ดูมาเนี่ยคือยังไม่มีศัตรูตัวไหนที่มันโดนต่อย 10 เท่าเลย แล้วก็ติดสถานะ stun ก็ยังไม่เห็นสักครั้งเลย ทั้งๆที่มันบอกว่าทำทุกๆ 6 วินาทีนะ ตอนนี้นะครับก็ใช้ buff ของ King Scientist Cogman จะเห็นว่ามันสามารถ buff damage แบบ damage สูงสุดเนี่ยติดคี190,000 ไม่คีคือ 97,500 นะครับ ถ้าติดคีคือ 195,000 ซึ่งทำไมตัวเลขมันแปลกๆ <laughs> จริงๆมันต้องเป็น 125,000 ใช่ไหมติดคีเป็น 195,000 ไม่ดิ ถ้าติดคี125,000 มันก็ต้องเป็น 250,000 ป่าวะ แปลกๆกว่าทุกคน พี่อาจจะคิดไปเองหรือพี่งงวะ ตอนนี้พี่กำลังดูว่ามันจะมี damage แบบคูณ 10 หรือเปล่าที่มันบอกอะแต่ก็ยังไม่เห็นว่ะ มันต้องประชิดขนาดไหนวะ ยังไม่เห็นเลย <laughs> เอาเดี๋ยวลองกับบอสดีกว่า น่าจะเห็นภาพกว่า อ่ะ ทุกคนลองสังเกตเองแล้วกัน จะเห็นนะครับ 195,000 รัวๆเลย มันบอกว่าทุกคนลองอ่าน skill แรกก็ได้ skill แรกมันบอกว่า เป็นการสร้าง damage แบบ 10x ก็คือ 10 เท่า แล้วติด stun 5 วิ แต่ตอนเนี้ยไม่เห็นตัวไหนเลยที่โดน damage 10 เท่า แล้วก็ติด stun 5 วิอะไม่มีจริงๆนะเว้ย stun 5 วิหายไปเลย พี่ว่าน่าจะ bug ไม่ก็เขาเอาออกหรือเปล่าวะ <laughs> อาจจะแบบโกงไปเหรอ damage แรงเกินอะไรเงี้ย เออย่ำแย่แล้ววะ แล้วก็ damage ตัวเดียวอย่าง Necromancer ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถฆ่าได้อะ wave 45แล้ว แล้ว 47 จะมีบอสอีกตัวหนึ่งโผล่มา พี่ว่าพี่ลงซามูไรเพิ่มดีกว่า ลงซามูไรเพิ่ม มันน่าจะ damage แรงกว่าไอ้มังกรตอนเนี้ย <laughs> มังกรแม่ง bug damage 10x stun หายไปหมดเลย ไอ้มังกรเซินเจิ้นเอ้ยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรารอตีไป โอ้ตีนานจัดเลยเราไม่ได้เอาตัว damage อื่นมาด้วยไง ตีนานแบบนานมาก อ่ะสรุปนะ จนตอนนี้ wave 50 นะครับ ก็ยังไม่เห็นมังกรทำ stun ได้เลย ตามที่เขาอธิบาย skill แรกเนาะ มันบอกต้องประชิดมาก ซึ่งเราลองประชิดทุกอย่างแล้ว จนแบบตัวจูบกันแล้วอะมันก็ยังไม่ติด stun เลย แล้วก็ damage 10 เท่าหายไปนะครับ มาสรุปกันก่อนปิดคลิปดีกว่าสำหรับส่วนตัวนะ พี่ว่าซามูไรดี ซามูไรใช้ในตัวต้นเกมเนี่ยก็ดีเพราะมันใช้เงินน้อยด้วย 250 แต่ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นอย่างบิ๊กบัตพี่ว่าบิ๊กบัตดีกว่า หรือจะเป็น Frozen Cameraman ก็ดีกว่าเช่นกัน โดยเฉพาะ Frozen Cameraman เนี่ยถ้าใครดูคลิปที่พี่รีวิวหรือพูดอธิบายไปมัน bug เนาะทั้งโจมตีประชิดแล้วก็โจมตีระยะไกล damage มันตัวคูณเยอะเกินไปอ่ะไม่รู้ว่าเกิดจากการที่เขาเขียนโค้ดอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเว้ยมันก็เลยเป็นตัวต้นเกมที่โกง แต่จะบอกว่าต้นเกมก็ยากมันใช้เงิน 1,500 ลงอ่ะก็เยอะกว่าตัวซามูไรเนี่ย ส่วนมังกรนะครับ Dragon Titan Drillman อันนี้คือ กระโปงเลย <laughs> มันไม่ได้เก่งตามที่คาดหวังอะอย่างเช่น skill stun ก็หาย เพิ่ม damage 10x อะที่มันบอกว่าในระยะประชิด แล้วก็ cooldown ทุก 6 วิอะไรเงี้ยหายไปด้วย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เก่งตามที่คิดไว้เนาะ เวลารีวิวก็ต้องพูดจริงๆอะว่าดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดีเลย อันนี้ก็ตามนั้นนะครับทุกคน อ่ะ ก่อนปิดคลิปขอสุ่มอีกสัก10 roll สิ เค็มๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาแบบนี้อีกทีหนึ่งคือตอนอัปเดตเนาะวันที่ 20 ถ้าไม่อัปเดตก็รีวิวตัวละครกันต่อแหละ คนขอเยอะเหลือเกินสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า